ยืมเงินคือค่ะ มาเบิ่งข้าวงามค่ะ ข้าวงามป้าหนา อันนี้ของป้าติ๋มกับลุงตุ๋ยแม่นบ่ พุ้นนะ มาชมข้าวสวย สิได้กินข้าวนำป้าละปีเนี่ย ข้าวงามค่ะ โอ๊บ เป่งใส่ไฮ่นี่ ไฮ่นี่น้ำหลายเนี่ย ปื๊ด พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งปลาพุ้น ปาด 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 ปื๊ด คือได้หลายแท้ หัวได้หลาย ให้พ่อใหญ่เตรียมมายกแต่เช้าแล้ว
เช้าลุงน้องเอาไป
ที่ แต่หัวได้หลาย มาเบิ่งแต่เช้าแล้ว พุ้นนะ เบิ่งปลา เบิ่งปลา
เดี๋ยวไปต้มแต่ให้ใส่บาตรมื้ออื่น
ปื๊ด มาเอาปลากับคุณป้า <laughs> มาเบิ่งปลา อุ้ย มืดตื้อๆ นะมึง เนี่ยเห็นบ่ มืด มาย่างมาติ
แม่น
ให้หนูไปส่งบ่ เนี่ย คุณป้ามืด เห็นหน้าคุณป้าไหม
สิไปยามนี่ซะก่อน
ยามอีหยัง ปลา เอ้า ยังมีอีกติ
พุ่นป่อง
อันนี้เอามาจากป่องใดนี่
ป่อง
ปื๊ด หลายป่องปานนั้นติ
หาใส่มันหลายโพด ป่องนี่ก็บ่ใส่
ติ ป่องอันนั้นใส่บ่ ย้อนแสง เบิ่งปลา พี่น้อง ปลา
ไปเบิ่งนำ
สิไปทางลาดยางพุ้น ขี่รถไป
ไปพุ้น ไปจอดพุ้น
ไปเบิ่งปลา เบิ่ง ข้าวงามคัก ข้าวลุงตุ๋ยงามคักพุ้นน่ะ สิพามาเบิ่งหม่องลาวใส่ มีคนมาลักบ่ปะ หนูล่ะสิมาลักตอนนี้ เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่ง พูน เบิ่งเนี่ย โอ้ เนี่ย ยกเบิ่งปะ อ๋อ มีหนามใส่พร้อม น้ำหลายค่ะ ฝนตกสองมื้อ น้ำมาเต็มเลยพุ้นน่ะ วับ อันนี้เอิ้นว่าปลาหยัง ปลากระเดิดติ ปลาค่อน้อยมีบ่ มื้อนั้นลุงตุ๋ยเอาไปให้ มีแต่ปลาค่อน้อย แกงใส่หน่อไม้ส้มกับหมกแซ่บคัก วังปูน วังน้ำมาหลุน ทางพุ้นน่ะ หลุนน่ะ แสดงว่าเขายกไปแล้วแม่นบ่ มันบ่ถูกสิ
มันมีแต่ปลานี่
ปลากระเดิดน้อย หม่องนี้บ่ถูกค่ะ หม่องเมื่อกี้ได้บ่ ไปเราไปยกเปิด อันนี้มีแต่ปลาเข็งเลย ป้ายังสิเฮ็ดปลาแดกได้บ่ป้า
ได้
ไปเฮ็ดปลาแดก
น้ำ
เกาะหัว พุ้น
เอาบ่ปลากระเดิด เอาปลาปล่อย
ปลากระเดิดมันกินยากเนาะป้า แต่ไปเฮ็ดปลาแดกมันก็น้อยโพด
ปลากระเดิด มีแต่ปลากระเดิด ปลา เอ้ย มีแต่ปลาเข็ง
สิ ปีนี้พ่อใหญ่เตี้ยบ่ทันมีปลาแดก บ่มีคนมาขายปลาขาวอะ คุณป้า น้ำเต็มสาแล้วค่ะเนี่ย ปื๊ดมึงเนี่ย หม่องเดียวติเนี่ย
เออ
เออ
เดี๋ยวไปจกเอาอีกเลย ขึ้นไป
ไป โอ้ เดี๋ยวจะไปส่งคุณป้าก่อน เกิบนะเขาให้ใส่ถือเอาเฉย รายการหยัง ส่งคุณป้ากลับบ้านก่อน
อันหนึ่งมันเบิ่งดีดีเลย
รายการหยัง
เขียนหยังเนี่ย เขียนหยัง โอ้โห คือเหรอ รายการเขาดังดี
พุ้น ทางเขานี่ก็ ปิดประตูก่อน คนสิมาลักปลา <laughs> โอ้ย ถึงทางแล้ว ถึงทางแล้ว จะไปส่งป้าแล้ว ไปเฮ็ด ให้พ่อใหญ่เตี้ยเฮ็ดปลาแดกเลยนะป้า หรืออยากเฮ็ดปลาแดก เฮ็ด ถ้าเฮ็ดได้แม่นบ่
เฮ็ดได้
เออ ไปให้
มันบ่ค้าน
โอ้ย เราบ่ค้านดอก เราบ่มีปลาแดกกิน เรามักเฮ็ด หนูเฮ็ดบ่เป็นดอก มีแต่เราเฮ็ด ป้าสิบ่ไว้กินเจ้าของแน่
ตัวใหญ่อยู่ตัว เฮ็ดได้อยู่เนี่ย ปลาแดก ปลากระเดิดก็ตัวใหญ่อยู่ เฮ็ดปลากระเดิดให้งาม ตัดหัว ตัดหัว
เอาเฮ็ดตั้งหัวบ่ได้ดิ
ฮะ บ่ตัดก็ได้ ก็พูดถึงว่า ที่ปลาล่าปลาไทยจังซี้ ตัวเฮ็ดตัวน้อยน่ะ หมู่ปลาแดกไทยเห็นไหม เขาเฮ็ดงามสิตาย
โอ้ย ปลาค่อน้อยหนูสิเอาไปหมก หมกตำบักหุ่งกิน เนาะป้า หมกอันนั้นเอาไปต้มให้ย่า ใส่ผักขะแยง
หิวสิตาย กินบ่ได้
เย้ย บ่ฮู้จักของแซ่บ อันนี้ตัวใหญ่ เก็บปลาซอยปลาก่อน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปต้มให้ผู้เฒ่าซด
ผู้เฒ่าปิ้งแล้ว
ต้ม เอาตัวใหญ่ไปไว้ต้มให้ปู่
พอแล้ว
นั่นติ ไป สิไปส่ง ถืออันนี้ให้หนูนำล่ะ
เออ ถือไว้นะ
ไปส่งคุณป้าก่อน ส่ำนี้ก่อนนะคะ